เรื่องที่ว่า สิ่งใดไม่ใช่เธอ เธอจงละมันเสีย นะ สิ่งที่เธอละเสียแล้วนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอ นั่นก็คือพระองค์เนี่ย ให้พวกเราทั้งหลายเนี่ย ถอนอุปทานความยึดมั่นในตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ แต่ไม่ใช่ไปทำลายมันไม่ใช่ไปฆ่าตัวตาย หรือว่าไปทำลายอายตนะต่างๆเหล่านั้นแต่เป็นการทำลายอุปทานทำลายความยึดมั่นออก ด้วยการเห็นโทษของมัน ด้วยการเห็นว่าธรรมชาติเหล่านี้มีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดา แล้วก็พิจารณาว่าธรรมชาติเหล่านี้ ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา นั่นคือปฏิปทา ให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ ที่พระองค์บอกว่า เนตังมะมะ เนโสมัสมินะเมโสอัตตาเนตังมะมะแปลว่านั่นไม่ใช่ ของเรา เนโสมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานะเมโสอัตตา คือนั่นไม่ใช่ตัวตนของเรานะซึ่งพระองค์เปรียบเหมือนกับว่า มีคนเนี่ยลากกิ่งไม้ใบไม้เอาไปเผา แล้วก็ถามภิกษุว่าเธอรู้สึกเหมือนกับว่าเขาลากเราไปตามพื้นแล้วก็เอาเราไปเผาบ้างหรือไม่ ภิกษุก็บอกว่าไม่นั่นก็ คือ เหตุผลว่าเพราะมันไม่ใช่ตัวเราเราไม่ใช่มันเราไม่ใช่กิ่งไม้กิ่งไม้ไม่ใช่เรานะ การที่เรารู้สึกว่าสิ่งสิ่งนั้นไม่ใช่เรานั่นนะคือตัวเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตา ที่พุทธเจ้าให้เราทั้งหลายเนี่ย เข้ามาดูตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ยว่า มันไม่ใช่ตัวเราของเรา เวลาผมจะงอกเวลาตาจะเสื่อม เวลาหูจะตึงมันก็ไม่เคย บอกล่วงหน้า กับเรานะสิ่งสิ่งนี้ก็จะเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันเอง อันนี้แหละที่พระองค์ให้ เราทั้งหลายเนี่ยทำความเข้าใจอย่างนี้ การทำความเข้าใจตรงนี้ ใครใช้ลักษณะอย่างนี้ในการทำความเข้าใจกับตาหูจมูกลิ้นกายใจ พระองค์เรียกว่าปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ คือตัวเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเราและนะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา